สองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูดาวค่ะ
ครูพรค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะครูพร
เกี่ยวกับมารยาทนะคะ เด็กดีหนูทำได้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเรียนเกี่ยวกับมารยาทเด็กดีหนูทำได้นะคะซึ่ง
ค่ะ
เราเรียนอะไรไปบ้างคะครูพร
ที่ผ่านมาเราก็เรียนเกี่ยวกับมารยาทของการเดินการยืนการนั่งใช่ไหมคะ
การเดินการยืนการนั่ง
การกราบพระการไหว้ผู้ใหญ่ค่ะ
การกลับ หลายๆเรื่องเลยนะคะที่มารยาทที่เด็กๆควร
ค่ะ ค่ะ
เรียนรู
เรียนรู้
แล้วก็ได้รับการฝึกฝนนะคะได้รับการเข้าใจว่าเป็นมารยาทแบบไหนที่เด็กๆที่นักเรียนควรจะ
้ค่ะ ใช่ค่ะ แบบไหน พึงปฏิบัติใช่ไหมคะ
ประ ประพฤติปฏิบัตินะคะให้ถูกต้องอย่างเช่น
ใช่ ค่ะ อย่างเช่น
การให้ของ
การให้ของเมื่อผู้ใหญ่ให้ของเราเราจะดึงมาเลยแบบนี้ไม่ได้
ให้ของ ได้ไหมคะ
นะคะไม่ได้นะคะอันนี้แย่อันนี้แย่เลยนะคะกลับขึ้นไปใหม่ตอนนี้ครูดาวเป็นผู้ใหญ่ครูวันเป็นเด็กนะคะเวลาผู้ใหญ่เอาของให้เราต้องขอบคุณค่ะ
อ๋อดูไม่ได้
แล้วก็รับของนะคะแล้วก็มองหน้ายิ้มด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะเวลาผู้ใหญ่ให้ของอย่าลืมนะคะกล่าวคำว่าขอบคุณเสมอเสมอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจะได้เป็นเด็กที่น่ารักนะคะกิริยา
นะคะ อ่า
มารยาทดีใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วสมมุติว่าถ้าเดินผ่านผู้ใหญ่อะค่ะคุณพรแล้วไปชนหรือไปสะดุดใส่ผู้ใหญ่ต้องทำยังไงอะคะ
ถ้าเกิดว่าเราไปชนปุ๊บอย่างนี้นะคะต้องกล่าวขอโทษค่ะ
อ๋อ
หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะหนูขอโทษค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่ก็จะรับไหว้แล้วก็บอกไม่เป็นไรค่ะเพราะหนูไม่ได้ตั้งใจ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่
โอ้เป็นเด็กดีจังเลยรู้จักขอโทษผู้ใหญ่เห็นไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า เวลาผู้ใหญ่ให้ของรู้จักขอบคุณและกล่าวคำว่า
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
เวลาไปเดินชนผู้ใหญ่
ค่ะ
หรือไปสะดุดหกล้มใส่แบบไม่ได้ตั้งใจก็ต้องกล่าวคำว่า
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับนะคะ
ขอโทษครับ
เยี่ยมเลยแล้วเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะคุณพร
เวลาเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ
ชิวไปเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่ตอนนี้สมมติครูดาวเป็นผู้ใหญ่นะคะคุณครูพรเป็นเด็กนะคะเวลาเดินต้องสำรวมนิดนึงนะคะเอามือกุมอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เดินผ่าน
อ่า สมมติ ค่ะ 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 อ๋อก้มตัวลงเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ก้มตัวลงหรือไม่ก็ปล่อยมือไว้ข้างๆอย่างนี้นะคะเดินไปแบบสำรวมก้มตัวไป
ค่ะ อ๋อ ก้มตัวลงโอ้ยเด็กคนนี้เยี่ยมเลยเป็นเด็กที่เยี่ยมยอด
ค่ะ ค่ะอย่างนี้นะคะ แต่ใช่หรือว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่นั่งก็มีอีกวิธีนึงก็คือเราต้องเดินอะไรคะครูดาว
คานเข่า
ให้คานเข่าใช่ไหมคะ
อ่า ใช้เข่าค่อยๆก้มตัวลงไป
คาน ตัวลงนะคะ
พอผ่านผู้ใหญ่ไปปุ๊บก็ยืนขึ้นแล้วหนูก็เดินเป็นปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้ค่ะใช่ค่ะ
วิ่งผ่านนี่ได้ไหมคะคุณพรซิ่วไป
วิ่ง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 อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะยอดแย่อ๋อ
แย่ค่ะไม่น่ารักเลยค่ะ
โอเค เออมารยาทไทยนี่ก็มีหลาย ๆอย่างนะคะให้ของรู้จักขอบคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาเดินชนหรือเดินใส่ลนใส่ผู้ใหญ่ก็ต้องรู้จักการขอโทษ
ก็ต้องรู้จักขอโทษค่ะ
เดินผ่านผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ยืน หรือนั่งก็ต้อง
ใช่
ค่อยๆเดินผ่านโค้งตัวลงเล็กน้อย
ผ่าน ใช่
ไม่ใช่วิ่งผ่านซิ่ว
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่น่ารักค่ะค่ะ
ซิ่วไปเลย อ๋อไม่น่ารักนะคะ เอ๊ะมีอะไรอีกคะครูพรนอกจากการไหว้ขอบคุณ แล้วก็การเดินผ่านผู้ใหญ่
เออแล้ว
การรับของ
อ๋อแล้วก็มีอะไรอีกนะคุณดาว
ถ้าเวลามีพระสงฆ์ล่ะคะ
อ๋อใช่นะคะพระสงฆ์นี่ยิ่งต้องสำรวมใหญ่เลยนะคะค่ะใช่
ต้องสำรวมไหว้ยังไงนะคะครูพร
เวลาไหว้พระสงฆ์ใช่ไหมคะ
ยังไงคะ
ก็ต้องพนมมือ
พนมมือ
ไว้ที่อกมันเป็นดอกบัวตูมนะคะเสร็จแล้วก็เอามือยกขึ้นมา
ที่อก ค่ะ ค่ะ
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
อยู่ตรงไหนคะ
นี่
ระหว่างอะไรคะ
จะหลดไปที่ระหว่างคิ้ว
ระหว่างคิ้วเสร็จแล้วก็ก้มหัวลง
ก้มหัว ลง
ค่ะ
แล้วก็มือไว้ที่หน้าอกใช่ไหมคะและถ้าเกิดการสวัสดีผู้ใหญ่
แบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ ถ้าไหว้ผู้ใหญ่สวัสดีผู้ใหญ่นะคะก็พนมมือเหมือนดอกบัวเหมือนกันดอกบัวตูมเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ยกขึ้นมา ปลายนิ้วอะไรคะ
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งจะหลดที่ปลายอะไรคะปลายจมูกส่วนระหว่างคิ้วก็ต้องเป็นนิ้วอะไรคะ
จมูก ก้ม ปลายนิ้วชี้
ปลายนิ้วชี้แล้วก็ก้มหัวลงเหมือนกันค่ะ
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แบบนี้นะคะ
การไหว้พระสงฆ์จะแตกต่างจากการไหว้ผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่พระก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นิ้วโป้งถ้าเป็นพระสงฆ์จะจรดที่ระหว่างหัวคิ้ว
ใช่ ระหว่างคิ้ วค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่นิ้วโป้งจะจรดที่ปลายจมูก
ปลายจมู กค่ะ
แล้วพูดคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่คุณครูดาวคุณครูพรได้สอนไปก็อยู่ในคลิปที่ผ่านๆมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครูดาวและครูพรก็เอาบทเรียนของสัปดาห์นี้มาสรุปให้เด็กๆค่ะ
มาทบทวนนะคะให้เด็กๆได้ฝึกปฏิบัตินะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ฝึกปฏิบัติกับลูกๆ อย่างน้อยแค่ในครอบครัวแค่ในบ้านเจอกันตอนเช้า
ค่ะ
ลูกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะก็ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ พูดจาเพราะๆลูกเราใช่ไหมคะ
อย่างคุณแม่เข้าบ้านมาใช่ไหมคะคุณพ่อเข้าบ้านมาหลังจากที่ไปทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกๆอยู่บ้าน เด็กๆอยู่บ้าน เจอคุณพ่อเข้าบ้านพ่อสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะตอนเย็นใช่ไหมคะอย่างตอนเช้าถ้าคุณพ่อจะไปทำงานหรือคุณแม่จะไปทำงาน
ใช่แล้วค่ะ
คุณพ่อไปทำงานแล้วเหรอคะ
ก็ต้อง เราก็ต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะ เรื่องเล็กๆนิดเดียวทำให้เป็นประจำแค่ในครอบครัวก็สามารถสร้างสุขลักษณะนิสัยที่ดีมารยาทที่ดีให้กับเด็กๆได้นะคะทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะเป็นมารยาทประจำวันที่
ค่ะ สามารถ ที่ดี ค่ะ เด็กๆค่ะ ประจำค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องคอยบอกทุกๆวัน
ใช่
แต่สุดท้ายเด็กๆจะทำได้เองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเกิดเราทำเป็นประจำเด็กๆก็จะซึมซับเข้าไปใช่ไหมคะคุณดาแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำเป็นนิสัยที่ทำเป็นปัจจุบันแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะถึงแม้จะไปที่อื่นไม่ใช่บ้านเด็กๆก็จะมีมารยาทติดตัวไปเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ยังไงแล้วนะคะ สัปดาห์นี้วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพของตัวเองดูแลสุขภาพของคนในครอบครัว
อ่าใช่ นะคะ
เด็กๆนะคะ
ค่ะ
ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงต่อสู้โควิดกันต่อไปนะคะด้วยความห่วงใยจากครูดาวแล้วก็ครูบอลนะคะยังไงแล้วสัปดาห์หน้าพบกันนะคะสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
ใช่ วอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ